ฮัลโหล ฮัลโหล ทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เตอยู่ที่ อ่า Berner Oberland นะคะ เดี๋ยวขอให้ทุกคนเข้ามาแล้ว ฝากเขียนทักเข้ามาหน่อยนะคะ พอดีเมื่อวานไม่รู้เหมือนกันว่าภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ก็เลยไม่รู้ว่าวันนี้ภาพจะชัดหรือเปล่า ตอนนี้เตอยู่บนเขา โอ้ ทำไมเขาตะโกนเสียงดังจัง เตอุตส่าห์หนีมาแล้วนะ คือเตอยู่บนเขาแห่งหนึ่งที่เบิร์นโอเปรันนะคะ เห็นไหม วันนี้เมืองเบิร์นอย่างเดียว ที่รัฐเบิร์นอย่างเดียวที่ ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ฝนไม่ตก <laughs> ที่อื่นฝนตกหมดเลยค่ะ ตอนนี้จะไปเที่ยวไหนก็ต้องดูเป็นรายวันตอนเช้าตอนเช้าไปอะไรเงี้ยว่าบางทีอากาศไม่แน่นอนค่ะ อ่า ใครเข้ามาแล้ว ช่วยรบกวนเขียนบอกเตหน่อยนะคะ ว่าภาพชัดไหมเสียงโอเคหรือเปล่า คุณเบนเบนซิริเดี๋ยวนะ คุณเบนเบนศิลา สวัสดีค่ะ ช่วยเขียนบอกเตหน่อยค่ะ คนนี้เรียนกับเตด้วย อ่ะ ว่าภาพชัดไหมเสียงโอเคหรือเปล่า ตอนนี้อยู่ที่นี่ อยู่ที่เอ่อเมืองหนึ่ง อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยู่ข้างบนภูเขาสูงประมาณ สองพันหกร้อย ก็เทียบง่ายๆ ถ้าใครไม่เคยขึ้นเขาก็สูงกว่าดอยอินทนนท์ค่ะ เพราะดอยอินทนนท์เท่าไหร่เอง ไม่กี่เมตรใช่ปะที่นี่สูง สองพันหกร้อย ใช่ อ่ะเขียนบอกหน่อยว่าภาพชัดไหมเสียงโอเคหรือเปล่า เดี๋ยวแต่ที่นี่จะขอไปทานมื้อกลางวันก่อนตอนนี้ที่นี่เพิ่งบ่ายโมง เพิ่งมาถึงสักพัก อืม เพราะว่าเมื่อเช้าตื่นสายนิดนึง เดี๋ยวสักประมาณสามทุ่มให้เลือกแล้วกันว่าสามทุ่มหรือสามทุ่มครึ่ง อ่า คุณเบนเบนบอกว่าชัดขอบคุณมากนะคะ อ่า คุณสมชัยบอกว่าสวยมาก อ่า ใครชอบกดไลค์กดแชร์ อ่า คุณคำใหม่ว่าสบายดีสบายดีค่ะ ตอนนี้อากาศดีแบบดีมาก ตอนมาถึงตอนแรกสิบสาม แต่ว่าตอนนี้ประมาณสัก อ่ายี่สิบ แต่ว่าแบบโอ้ลมลมดีมาก อากาศดีแบบดีมากเลย เนี่ยข้างหลังเนี่ย เห็นไหมที่คุณเห็นน่ะขาวๆข้างหลังอะที่เมฆปิดอะยุงเฟายอก <laughs> ใช่ อากาศดีแบบดีมาก ดีแบบสบายเลย ตอนแรกจริงๆแต่คิดว่าจะอยู่บ้านแต่คิดว่าโอ้อยู่บ้านก็น่าเบื่อก็เลย มาเที่ยวดีกว่า วันนี้ฝนไม่ตก เป็นวันแรกที่ฝนไม่ตกเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ อ่าโอเค ภาพชัดใช่ไหม เดี๋ยวแต่จะขอไปทานมื้อกลางวันก่อน แดดแบบร้อนแบบร้อนมาก ตอนนี้ก็ต้องขอใส่หมวกนะ <laughs> แดดคือร้อนมาก เพราะว่าเดี๋ยวนะ แป๊บนึง อ่า ให้ดูวิวไปด้วย แป๊บนึงนะ ให้ดูวิวไปด้วยจ้า อ่ะ ให้ดูวิวไปด้วย เอาเปิดไฟแล้วสว่างขึ้น เมื่อกี้แบบหน้ามืด เดี๋ยวนะ แป๊บนึง ให้ดูวิวไปด้วย อ่า ภาพดีใช่ไหม อยู่ที่นี่เขาเรียกว่าเมืองบื้อเร่น บื้อเร่นอยู่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า น้องแมน สวัสดีค่ะ คุณวาลี สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเตจะมาบอกว่าเจอกันให้เลือกกันนะ ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ปะ ได้ยินปะ เฮลิคอปเตอร์นี่คือ บินเฮลิคอปเตอร์พยาบาล บินดูว่ามีใครแบบเล่นตกเขาหรือเปล่า มีใครหลงป่าอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเอออ่าคุณวิชัยบอกว่าจากมหาชัยชัดมากขอบคุณมากนะคะ เป็นห่วงนะอยู่ที่เมืองไทยก็ดูแลตัวเองกันนะคะ ที่นี่ก็สบายๆอย่างที่คุณเห็น <laughs> ชิลๆแบบที่คุณเห็นอ่าคุณแต้วค่ะคิดถึงคุณแต้วสุดๆเลยค่ะ คุณแต้วบอกว่าอ่าตอนนี้ไม่รู้ว่าคุณแต้วเคยมาหรือยัง ตอนนี้เต้อยู่ที่เมืองบูเรนบูเรนอยู่ตรง อยู่ตรงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขึ้นจากเราเทอร์บุนเนนมา แล้วก็ขึ้นกระเช้าแล้วก็มาต่อรถไฟโอ้สนุกมาก ก็นะคะ คุณแต้วเนี่ยโรงแรมเนี้ยสวยมาก เมืองเนี้ยส่วนใหญ่ถ้ามานะ ต้องต้องมานอนค้าง มันถึงจะสวยมาก เดี๋ยวสักวันนะ คุณแต้วเราต้องได้มาทริปนอนค้างบนเขากันแน่เลย เพราะว่าเมืองเมืองนี้ แต่ยังไม่เคยมานอนนะ มามาหลายครั้งแล้ว แต่ว่ามาเที่ยวแบบมาเช้าเย็นกลับ เมืองนี้ก็รถขึ้นมาไม่ได้เหมือนกัน ก็คือต้อง ขึ้นรถขึ้นกระเช้ามาแล้วก็ขึ้นรถไฟต่อไปอีกต่อหนึ่ง อ่า มีหลายคนว่าชัดชัดอ่าโอเค อากาศดีนะเสียดายถ้าไม่มีเมฆนี่แบบจะสวยกว่านี้ เพราะว่าฝนมันตกตลอดไงเนี่ยมันโอ้ย แสงมันก็เริ่มแบบให้ให้คุณเห็นภูเขาสวยแล้ว คุณแอนค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแอนที่เยอรมันน้ำท่วมเยอะเป็นกำลังใจให้นะคะ เอาหน้าเดินมาเลยค่ะ คุณแอนอากาศดีแบบดีมาก ดีแบบสุดๆเลย ตอนนี้อากาศแบบเห็นไหมทุกคนแบบเออเดี๋ยวเตจะไปหา เตก็จะเตซื้อของมาแล้วเดี๋ยวเตจะหาอะไรกิน เตคงไม่ไปนั่งร้านอาหารหรอกเพราะว่าเตชอบเวลามาแบบ ซื้อขนมจุกจิกมากินอะไรเงี้ยเออแล้วก็นั่งแบบชมวิวอะไรอย่างงี้ ตรงนี้ก็เป็นที่ที่แบบคนเขานั่งมา ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟเนี่ย สถานี เบิร์กบาน นะคะ เราเทอร์บุนเนนไปบูเรนที่นี่คือบูเรนไงแล้วเตมาจากเราเทอร์บุนเนนได้ยินเสียงฮอปะฮอพยาบาลมันนี่ไงนี่ไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นฮอปะ นี่คือฮอพยาบาลบินรอบเบิร์นโอเปรานเพื่อดูแบบ มีใครตกอะไรหรือเปล่าว่ามันมีคนเล่นพาราชูทอยู่เรื่อยๆมีคนกระโดดร่มเรื่อยๆฮอก็เลยบินตลอดเวลา <laughs> ไม่บางคนที่มากับเตก็ถามว่าเอ้ยทำไมฮอบินตลอดบินตลอดสิเพราะค่าประกันเขาแพงนะเออค่าประกันเนี่ยคนสวิตนี่เสียค่าประกันทุกคนอะอย่างเรามาเที่ยวเนี่ยแม้แต่เตมาเที่ยวเนี่ย ก็ต้องเสียค่าประกันนะจ๊ะไม่ได้แบบเออมาเดินเฉยๆแล้วไม่มีค่าประกันถูกไหมเวลาเป็นอะไรที่นี่เขาก็ใช้ฮอ บินพาคุณไปที่เบิร์นโรงพยาบาลแถวนี้ไม่มีมีแค่คลินิกแต่ถ้าโรงพยาบาลคือต้องไปที่เบิร์นใกล้ๆบ้านแต่อะมีมีคนกระโดดร่มเห็นปะเห็นปะสีขาวๆเลยล่ะ เล็กๆนั่นแหละกำลังจะลงไปเพราะตรงนี้เป็นจุดกระโดดร่มแห่งหนึ่งเห็นไหมมาเพียบเลย วันนี้อากาศดีอากาศดีเป็น ก็คือฝนตกกระหน่ำมาหลายวันเมื่อวานก็ฝนตก ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ฝนตกทุกวันเมื่อวานก็หยุดหยุดตกตกเมื่อวานก็ไม่ได้ฝนไม่เหมือนวันนี้นะวันนี้ฝนตก ตลอดเขาเรียกว่าอะไรอะ ตลอด ฝนไม่ตกตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นวันแรกในรอบแบบสิบวัน อ่า โอเค ไม่ Bergbahn มันคือ รถไฟภูเขาค่ะ ไม่ใช่สถานีเบิร์กบาน <laughs> สถานีคือสถานีบูเรนที่นี่ ถ้า Berg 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 คือแปลว่าภูเขา Bahn แปลว่ารถไฟ แปลว่ารถไฟภูเขาค่ะ ถ้าภาษาไทย วันนี้ถามว่าสถานีเบิร์กบาน Berg แปลว่าภูเขาค่ะ ก็คือเราเป็นรถไฟภูเขา อืม ใช่ ก็ ถามเป็นความรู้กันไป <laughs> ที่นี่ก็จะมี Bergbahn กันเยอะ Bahn แปลว่า จริงๆแปลว่ารางอะไรที่เป็นมะรางเราก็เลย ถ้าเกิดรถไฟจริง ๆ มันแปลว่ามันใช้คำว่า Zug Zug แปลว่ารถไฟ แต่คำว่า Bahn แปลว่าราง ก็คือถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยง่าย ๆ ก็คืออะไรอะรางขึ้นเขา มันก็จะงงใช่ปะถ้าบอกเออเป็นรถไฟขึ้นภูเขา ทุกคนก็จะเข้าใจ แต่จริง ๆ ถ้าเกิดแปลตรงตัวเลยมันจะเป็น รางรางรถไฟใช่ปะรางภูเขาอย่างเงี้ยเออใช่ ภาษาเยอรมันมันจะส่งประมาณนี้ ทุกคนก็จะรู้ว่าคำว่า Bahn แปลว่าอะไรที่มันเป็นราง ขับขึ้นไปได้ใช่ไหม คนก็โดดร่มเยอะมาก แล้วก็ตอนที่เตมา คนแน่นนะ เพราะว่าที่นี่ส่วนใหญ่คนที่มาเขามาค้างมาค้างแล้วก็มาเดินป่า แล้วก็ตรงเนี้ยพอโผล่ขึ้นไปอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งของของมุมอ่ะ มันจะขึ้นไปภูเขาชิวฮอนได้ ชิวฮอนก็คือ เป็นภูเขาที่เจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ด อ่าเจมส์บอนด์ศูนย์เจ็ดภาคแรก คนที่แสดงก็คือเสียชีวิตไปแล้ว ตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อย น่าจะหกสิบหรือเปล่า ตั้งแต่แม่เตยังไม่เกิด เอาตรงๆคือนานแบบนานมาก อืม เจมส์บอนด์เคยมาถ่ายที่นี่มันก็เลยแบบ ดังมากภูเขาที่นี่แล้วก็บือเล่น มันจะมีบือเล่นแล้วก็มีกิมมวาน ปกติเวลาเตมาเตจะขึ้นอีกด้านหนึ่ง วันนี้ไม่รู้พี่พี่แก้วไม่ได้เข้ามาพี่แก้วเคยมาเที่ยวกับเต <laughs> ก็คือมันจะมีขึ้นอีกสองมันจะมีขึ้นสองฝั่งไง อันนี้เราขึ้นกระเช้ากับรถไฟภูเขามา อีกด้านหนึ่งมันจะมีขึ้นกระเช้าสามต่อไปที่ชิวฮอนพอไปชิวฮอนปุ๊บเตปกติเตจะไปฝั่งนู้นไปชิวฮอนแล้วก็ไปเดินที่กิมมวาน กิมมวานเดินลงมาประมาณสามกิโลสามกิโลเขานะ ย้ำสามกิโลเขามันจะไกลมาก แต่มันก็สนุก แล้วก็มาที่บือเล่น มาที่บือเล่นเสร็จแล้วก็เออ เดินลงไปก็ได้ ถ้าเดินลงไปก็อาจจะใช้เวลาแบบห้าหกชั่วโมงอะไรเงี้ย ถ้าคนไทยเดินก็จะบวกไว้ <laughs> คือเดินลงก็ได้นะ ถ้าเกิดคุณแบบอยากแบบธรรมชาติ อยากจะแบบอะไรอย่างงี้ คุณก็เดินได้ตามอัธยาศัย ซึ่งถามว่าเตเดินลงไปเลยยังไม่เคยแต่เคยเดินลงมาจากกิมวานมาที่บือเรน ใช่บือเรนถ้าคุณเห็นรูป ในการโปรโมทสวิตหมู่บ้านบือเรนก็มีคนถ่ายบ่อยนะ เพราะว่ามันสวยมันอยู่ใกล้กับเราเทอร์บุนเนนที่นี่จะมีโรงแรมเยอะกว่าเราเทอร์บุนเนนเราเทอร์บุนเนนคือน้อยกว่า คุณเห็นเนี่ยเห็นปะที่นี่คนที่อยู่ส่วนใหญ่ก็คือรวยอ่ะเป็นเจ้าของโรงแรมเป็นอะไรเงี้ยบ้านคนไม่ค่อยมีนะ เออใช่ บ้านคนไม่ค่อยมี <laughs> มีแต่โรงแรมเห็นไหมคุณเห็นเนี่ย อารมณ์แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ โฮมสเตย์ก็ไม่ค่อยนะ เป็นอารมณ์เหมือนแบบแนว Airbnb อะมีบ้าง แต่ว่าไม่ราคาก็ใช้ได้อยู่ เพราะว่ามันอยู่บนเขาไง อยู่บนเขาภาษีมันก็จะแพงกว่า แล้วก็หลาย ๆ อย่างมันก็จะ บวกไปอีก เพราะว่ากว่าจะขนขึ้นมาสร้างบ้านได้ใช่ไหม กว่าจะขนสินค้าขึ้นมาราคามันก็จะสูงมากนะคะ ที่นี่ก็ถ้าบนเขา ถ้ามานอนบนเขาราคาจะแพงมาก ส่วนใหญ่ทัวร์ไทยที่มาจากเมืองไทย เขาไม่ค่อยพามานอนบนเขานะ ถ้าราคาแบบแพงสุดเป็นหลักแสนขึ้นก็คือพาไปนอนแค่ เอ่อแซมัด ใช่ ถ้าซังมอริสก็ไม่ค่อยมีเพราะซังมอริสก็แพง โรงแรมก็แพง ที่นี่ก็แพงเบอร์เรนหนึ่งที่เตไปเวงเง่นก็ราคาสูงนะ ถึงแม้ว่าเตจะไปพัก Airbnb ก็ตามราคาก็โอ้คืนหนึ่งก็หมื่นกว่าบาทอยู่นะ เออ ต่อห้องต่อคืนนะ เริ่มต้นเริ่มต้นราคาแบบเออ ใช่ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่โรงแรมแต่ราคาก็ใช้ได้อยู่ <laughs> ราคาก็ไม่ถูกจ้ะ เห็นไหมนะ เขา กระโดดร่ม ไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันนะให้เลือกระหว่างสามทุ่มกับสามทุ่มครึ่ง เดี๋ยวเตจะขอไปทานมื้อกลางวันก่อนจ้ะตอนนี้บ่ายโมง <laughs> เดี๋ยวขอไปทานก่อน เมื่อกี้ซื้อขนมมา กินอะไรนิดหน่อยแล้วก็อาจจะเดินเล่นจุกจิกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลือกนะ ว่าสามทุ่มหรือสามทุ่มครึ่งเดี๋ยวจะเล่าเรื่องเมื่อวานให้จบ เพราะว่าเมื่อวานเล่าไปแล้วหนึ่งข้อใช่ป่ะ เรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางสังคมอ่ะคุณแอนก็อยู่ด้วยเลยเดี๋ยวคุณที่เยอรมันก็เปลี่ยนแปลงมันก็ทำให้สินค้าที่ขายในเยอรมันก็เปลี่ยนไปนะ เออ ก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน เพราะถ้าเทียบกับแต่เคยไปเยอรมันก่อนตั้งแต่แบบ สองพันต้นๆอะไรเงี้ยไปกับครอบครัวเมื่อก่อนตั้งแต่สวิตยังไม่เข้าเชงเก้นมันเยอรมันก็ไม่เป็นแบบนี้ไง <laughs> คนต่างชาติไม่เยอะแบบนี้เมื่อก่อนก็คืออารมณ์แบบไม่ไม่ใช่แบบนี้อะแบบนี้คือเปลี่ยนไปเยอะมากเยอรมันก็เปลี่ยนเยอะที่สวิตก็เปลี่ยนเยอะอืม นอกจากคุณจะปลีกวิเวกมาบนเขาแบบที่เตมาเนี่ยแหละ คุณก็จะเห็นวิถีชีวิตคนสวิตแท้ๆเออ เฮ้ยอากาศดี อากาศดีจนแบบเอออยากจะย้ายบ้านมาอยู่ที่นี่ก็ก็คิดเหมือนกันนะแบบเออถ้าแบบ มีตังค์เยอะเกินเกินไปสัก ห้าร้อยล้านอะไรเงี้ยก็จะมาซื้อบ้านที่นี่อะไรเงี้ย เพราะว่าไม่ใช่หรอกซื้อบ้านอะราคาไม่ได้ ไม่ได้โหดมาก แต่ภาษีแพงแล้วก็ค่าดูแลรักษาบ้านบนเขาอะราคาสูง ส่วนใหญ่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่าเรื่องนี้ด้วย ล่าสุดมันมีคนต่างชาติมาซื้อที่นี่มาซื้อบ้านที่เบิร์นคือคุณรู้ไหมว่าตอนเนี้ยคนต่างชาติ ที่รวยมากๆทั่วโลก จะมาซื้อบ้านที่เบิร์นเนอร์โอเปรานก็คือแถวนี้แหละ จะมาซื้อบ้านที่สวิตไม่ได้มาอยู่นะจ๊ะ ซื้อแค่โชว์เฉยๆว่าฉันรวย <laughs> เพราะว่าซื้อยากภาษีแพงแล้วปรากฏว่ามันมีการทำอะไรบางอย่างเดี๋ยวมาเล่าแล้วกันนะถ้าใครอยากฟังเออแล้วก็จะเล่าเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ตอนนี้ก็มีต่างชาติที่เป็นเศรษฐีกระเป๋าหนักมาซื้อบ้านบ้านพักตากอากาศ ในเบิร์นโอเปรานก็จะมีเนี่ยอ่าเวงเงนเลาเทอร์บุนเนนอ่าบูเรนหรือว่ากิมเมวานหรือว่ามันมีโอ้มีเยอะ มีเยอะมาก แบร์นโอเปรานเนี่ยคือเมืองที่ภาษี พวกบ้านอย่างเงี้ยที่คุณเห็นเนี่ย เนี่ยราคาราคาโหดมากนะแล้วห้ามเปลี่ยนแปลงแบบ แล้วก็ต้องแบบอนุรักษ์แบบนี้ห้ามเปลี่ยน ซื้อแล้วคือห้ามเปลี่ยนอ่ะ คุณต้องดูแล ค่าดูแล แพงจ้ะค่าซื้อก็ ก็เริ่มต้นราคาโอ้ถ้าบ้านอย่างงี้ก็ก็หลายสิบล้านอยู่นะ มันหลังใหญ่ไง คือมันต้องคิดปริมาณภาษีแล้วภาษีที่คุณต้องจ่าย ต้องจ่ายเป็นแบบ รายปีอะไรเงี้ยโอเสียโหดมาก ตอนนี้ก็เลยมีเศรษฐีกระเป๋าหนัก จากทั่วโลกอยากซื้อบ้านที่นี่ เพื่อโชว์ว่าฉันรวย ฉันเงินเหลืออะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง ถ้าอยากฟังนะ มีเยอะมาก ยิ่งตอนโควิดเนี่ย เข้ามาเยอะมาก แต่จริง ๆ อสังหาในสวิต ถ้าเทียบกับประเทศอื่น ไม่ลดนะ ราคาไม่ลงนะ ที่นี่อสังหาราคาไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง ราคาแบบ ไม่ไม่ไม่ขึ้นเวอร์เพราะราคาแพงอยู่แล้ว แล้วก็เวลามีวิกฤตราคาก็ไม่ลงเยอะ อืม มันก็เลยทำให้อาจจะมองว่า ซื้อแล้วเงินเงินไม่เขาเรียกอะไร พอเวลาค่าเงินติดลบ ถ้าเกิดคนที่มาซื้ออสังหาประเทศแบบราคาสูงๆ หรือเมืองที่ราคาแพงๆ อย่างแบบ ถ้าคนที่ไปซื้อเยอะที่เป็นเศรษฐีก็คือนิวยอร์กใช่ป่ะ ถ้าฝั่งฝั่งอเมริกา ก็คือเขาไม่ต้องการให้ อ่าเสถียรภาพของเงินเขาลดลง ถ้าคุณซื้ออสังหาหรือคุณซื้อสินทรัพย์อื่นๆ ที่ราคามันไม่ตก นี่คือ mindset ของเศรษฐีของคนที่รวยเขาก็จะซื้อสินทรัพย์ที่ราคาแบบ บางคนคนไทยชอบพูดว่าไม่รวยอย่างเดียวต้องโง่ด้วย แต่จริงๆ คนที่พูดแบบเนี้ยแต่บอกได้เลยว่าไม่รวย <laughs> บอกว่าบอกได้เลยว่าถังแตก เพราะทุกคนมีตังค์เขาก็จะรู้ว่าอ๋อเขาซื้อเพื่อรักษาประสิทธิภาพของเงิน ถูกปะเขาไม่ได้ซื้อเพราะแบบ เออ คนคนไม่เข้าใจไง ถ้าคุณซื้อของ limited หรือซื้อของที่แพงมากๆ นั่นหมายความว่า ซื้อไปซื้อปุ๊บกำไรเลยเหมือนเหมือนบ้านที่เนี่ย ต่อให้ราคาไม่ขึ้นเยอะ แต่ราคาไม่ลง อืม เพราะฉะนั้นคนที่ไม่รวยก็จะไม่เข้าใจความคิดของเศรษฐีไงเออใช่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เจอใครเขาซื้อของแพงๆอย่าไปพูดอย่างนั้นนะ มันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นการมันเป็นการโชว์ความไม่รู้ของคนที่พูดด้วยซ้ำซึ่งเอาตรงนะได้ไปมาตั้งหลายประเทศก็ก็ไม่มีใครพูดอย่างนี้นะ มีแค่เมืองไทยที่เดียวที่พูดว่าไม่ได้รวยอย่างเดียวต้องโง่ด้วย ที่นี่นะบอกว่าเอ้ามีเงินก็ซื้อไป มีเงินก็ซื้อไป มีเงินก็ซื้อไป ทุกคนที่นี่ก็จะบอกว่าดีใจด้วย ถ้าคุณมีเงินซื้อ เออ เราก็ยินดีกับคุณด้วย ที่นี่ไม่มีใครมาพูดหรอกว่า รวยอย่างเดียวต้องโง่ด้วย <laughs> ไม่มีใครพูดจ้ะเพราะทุกคนก็อยากได้ ถูกปะเออ ไปแล้วนะ ไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะ ให้เลือกจ้ะสามทุ่มหรือว่าสามทุ่มครึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศบนเขาตอนนี้อยู่ที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรเมืองพักตากอากาศแห่งหนึ่งในประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วกันนะมีคนถามว่าอยู่ที่ไหน โอ้ถ้าบอกไปคุณอาจจะแบบอืมจำชื่อไม่ได้หรือเปล่า ไปแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวขอไปทานมื้อกลางวันก่อนนะจ๊ะ เจอกันใหม่จ้ะที่รักให้เลือกสามทุ่มหรือสามทุ่มครึ่งเวลาไทยนะ <laughs> ถ้าสามทุ่มถึงสามทุ่มเวลานี่คุณก็ต้องดูประมาณตีหนึ่งตีสอง <laughs> โอเคนะบ๊ายบาย เจอกันใหม่ไลน์หน้าค่ะ